กรี๊ดโบว์ เมลดา หยอดเม้นต์ กลางไอจีอาเล็ก ช็อตนี้ไม่จิ้นได้ไงไหว เป็นหนุ่มโสดสาวโสดที่ทั้งคู่ไม่แปลกใจที่จะถูกจับตาความสัมพันธ์ และมักถูกแฟนๆแอบจิ้นกันสนั่นสำหรับนางเอกสาวโบว์ เมลดา กับพระเอกหน้าตี๋อาเล็ก ธีรเดช บอกเลยว่าคู่นี้เคมีเข้ากันดีๆจนหลายคนแห่เชียร์ อย่างล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆ ฟินจิ้นกันจิกหมอนกับโมเมนต์กลางไอจีเมื่อหนุ่มอาเล็กโพสต์ภาพหล่อๆ พร้อมข้อความว่าขอบคุณโบเก้ทำเราเท่ได้ตลอด กับช็อตพีคที่หลายคนไม่คิดไม่ฝันว่าสาวโบจะเข้ามาคอมเมนต์แซวว่าลามุนไว้กรี๊ดช็อตนี้แฟนๆกำไม้พายแน่นแล้ว อะไรยังไงเอ่ยคู่นี้